สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกงานครับเพื่อนเขาก็จะบ่มาทางไลน์นะ ก็มีลูกมีหลานที่เพิ่นมาดูย้อนหลังให้นะครับ เป็นจังไดเนาะดูย้อนหลังให้ เป็นไรนะเขาไปมีส่วนร่วมเมื่อเขาเห็น แล้วเขาก็ต้องเข้าถึงนะครับ เมื่อเขาเห็นเพื่อนมาเขาก็ต้องไปเข้าถึงเพื่อนปั๊บนะครับไหนเพื่อนฝูงจะฮักเฮาเฮาเฮ็ด ออกไปนะครับ เฮ็ดไปสิยาวๆให้น้องให้เพื่อน พี่ป้าน้าอาเด้อนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ถ้า หมวดแฟบบ่ได้ไป เด่นหน้าหมวดแฟบก็จะไปดูไปที่มีส่วนร่วมเฮาก็บ่ติดแดง ถ้าสองอันสองอย่างนี่เฮาเฮ็ดสม่ำเสมอ แดงจะบ่มาใกล้ บางครั้งก็บ่รู้ว่าจะเข้าทางใดนะครับ จะไปเห็น นะครับ ไปเห็นน้องเขาสิจังน้องดอกบัวนี่ ขอข้าวขอขี้ยางซั่นแหล้วพอได้มาแลกข้าวกินมันเนี่ย ต่อไปคันน้ำท่วมเดี๋ยวนี้ทั้งบ้านผมก็ยังน้ำท่วมเลย เฮ็ดจังได๋เฮาจะได้ รายได้จาก Facebook นะครับ เฮ็ดจังได๋เฮาจะมีรายได้จาก Facebook นะครับ เฮาก็ต้อง ดูแลกันซึ่งกันและกันระวังในการส่งคลิปนะครับส่งคลิป ส่งคลิปเนื้อหานั่นมาโพสต์เนื้อหา โพสต์เนื้อหากับโพสต์ตัวหนังสือ ให้กำลังใจจังเนาะเขาไปหาน้องดอกบัวปั๊บก็จะไปเห็น ของคุณสุวรรณานำแน่เห็นคุณ ตามกิจกรรมต่างๆเนาะทักไว้ก็จะเห็นกัน นะถ้าบ่ทักก็ไปเบิ่งก็จะบ่เห็นกัน อันใดที่บ่ถูกเฮาก็บ่เอาอันใดที่ว่าถูกเฮาก็เอาไปปรับใช้ ต่อยอดลองเบิ่งนะครับชั่วโมงหนึ่งหรือบ่เกินชั่วโมง30นาทีเพิ่นก็ตอบขึ้นมานะถ้าเพื่อนเขาก็เฮาไปตอบปั๊บเพื่อนก็ ตอบไปตอบมาบ่ได้หลับได้นอนเลยค่ะตอบเบิดคืนน่ะ <laughs> 30กว่านาทีเนาะ35นาที ก็จังจะ ไปเฮ็ดงานนะครับ จะออกไปในทดสอบ มาแกล้งเด้อมาแกล้งมาแกล้งบางครั้งก็ มีคนเบิงสองสามท่านนั่นสิ เฮาก็สิแวะเบิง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 ไปเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมต่างๆนั่นแหละ นะเพื่อนแวะมาเพื่อนก็จะเห็นนะครับบ่เห็นภาพหนึ่ง โพสต์หนึ่งโพสต์เนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปเยี่ยมเพื่อนแล้วก่อนไปเล่นนำเพื่อนจักสี่ห้าท่าน นะครับไปเล่นนำเพื่อนจัก <coughs> ถ้าผ่านแล้วก็บอกได้เด้อครับเด้อบอกได้ผ่านแล้วก็ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่าน60,000น่าจะมีปฏิสัมพันธ์นะ เพื่อนๆก็หลั่งไหลเข้ากันเข้ามานะ เพื่อนเก่าๆนี่ทักหนึ่งเทื่อสองเพื่อนฝูงมองเห็นเขาก็กลับไปตรวจ โปรไฟล์ของเขาครับ ไปตรวจต่อก่อนเขาจะส่ง เว้าทั้งไม้นะครับเว้าทั้งไม้มันก็ออกมาส่งไป เขาก็บ่ได้แก้เนาะครับเนาะ จังไดก็เฮ็ดให้ถูก ให้กำลังใจจังเนาะเขาไปหาน้องดอกบัวปั๊บก็จะไปเห็น ของคุณสุวรรณานำแน่เห็นคุณ น้องลา โชคดีมีความสุขนะมีเวลาว่างก็ เห็นก็จะเข้าไปเล่นน้ำนะครับก็ไปทักกันได้ตาม คุณนิดแก้วกาหลงนะครับ คุณนิดแก้วกาหลงมาได้แทบเพื่อนๆเฮายังถ่าอยู่เนาะที่แวะเบิ่ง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 ไปเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมต่างๆนั่นแหละ นะเพื่อนแวะมาเพื่อนก็จะเห็นนะครับบ่เห็นภาพหนึ่งเขียนไว้เกิน3 มื้อเข้าไปตรวจก็บ่เห็น นะครับ เวลานาทีครบละ ภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอังกฤษลงไปจนพุ่นน่ะ จน การเสียภาษีเนี่ยครับถ้า นะครับถ้าเอื้นซื้อเขาผิดจังซี่ AI เพิ่นบ่นำไปส่งนะครับเพราะว่า บ่นำส่งให้เฮาทราบได้ ไปให้กำลังใจไป เพิ่นว่าไปเอาโปรไฟล์ไปแปะไว้นะไปทักไว้ไปทักไว้แต่ละคลิปแต่ละโพสต์ ผมเพื่อนก็จะติดตาม ถ้าคอมเมนต์ บ่ตรงบ่หยังเนี่ยเพื่อนก็บ่อยากมานะครับเพื่อนก็บ่อยากมาก็ให้เพื่อนๆนะครับบ่เสมอกันเฮ็ดสม่ำเสมอจากนั้นก็มีไปมีปฏิสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ก็คือการนี่แหละ การค่ะสวัสดีครับหมวดแฟบมึงเนี่ยเพิ่นไล่ทันทีเลย ถือว่าเป็นหนึ่งแหละนะครับถ้าหมวดแฟม หมวดแฟบหมวดแป๊บไปแล้วการรถกันเนื่องเวลารถก็สาเหตุในการที่ว่า เฮาเฮ็ดเกินวันนะ เฮ็ดเกินวันนะครับกับ ในการลงคลิปลงโพสต์30 กว่านาทีเนาะ35 นาที ก็จังจะ ไปเฮ็ดงานนะครับจะออกไปทำงานกับเพื่อนเฮาก็จะบ่มาทางไลน์นะ ก็มีลูกมีหลานที่เพิ่นมาดูย้อนหลังให้นะครับเป็นจังไดเนาะดูย้อนหลังให้ เป็นไรน่าเป็นแล้วนะครับก็เลยบ่อยากซ้ำแบบเก่าเห็นน้ำเนี่ยก็ บ่อยากเอาออกมาถ่ายเด้อเนาะยืนอยู่ในโคกบ่ได้ขยับไปนำก็ได้เล่นแต่ทางหน้ากล้อง นะถ้ามีเพื่อน เฮาเดินไปไสกับ กล้องก็จะฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆเวลาก็ขยับขึ้นไปคือกันครับเวลาเฮาก็ ขึ้นไปสะสมเพื่อนนะนั่นแหละผมได้นะ คุณลิซ่าก็มาให้กำลังใจนะให้เฮงๆปังๆนะครับโปรโมทแป๊บนะครับขอบคุณตรวจไปแล้วเพิ่นไปตรวจเบิงเพิ่นก็ไปตรวจทำเฮาครับ เพิ่นเอาไปมาจะบ่ถึง2 สัปดาห์ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งจังซี่หรือ ที่เพิ่นเขียนไว้ใน เฮ็ดจังได๋เฮาจะสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเฮาก็เข้าไปเข้าถึงไง เข้าถึงมองเห็นบางอย่างครับเพื่อนเฮาก็จะบ่มาทางไลน์นะ ก็มีลูกมีหลานที่เพิ่นมาดูย้อนหลังให้นะครับเป็นจังไดเนาะดูย้อนหลังให้ เป็นในหน้านี่ตลอดนะครับผมก็เคยเฮ็ดแบบนี้ ถ้า เขาไปเบิ่งแล้วเพื่อนบ่เขามาติดตามเฮาบ่รู้ว่าเฮาจะเข้าไป นะครับก่อนจะส่งงานแต่ละเทียเนี่ย เฮาก็ไปตรวจเบิ่งก่อนมื้อเช้านี่เฮาส่งไปแล้ว เฮาจะส่งตอนเที่ยงเฮาเข้าไปตรวจเป็นธรรมชาติเฮาเรียกบ่ได้ ก็ไปตามธรรมชาติเนาะ <coughs> ก็ขอบคุณหลายๆครับที่แวะมาให้กำลังใจ ก็คงจะ <coughs> สูงสุดกะ60 วัน60 วันก็เป็น2 เดือนนะครับประมาณนี้นะครับเขาเฮ็ดสม่ำเสมอนะครับเฮ็ดสม่ำเสมอในการลงนะครับคุณหลายๆนะครับที่มาเยี่ยมนะมีแต่ครีเอเตอร์ทั้งนั้นนะคุณบุญหลายนะครับคุณบุญหลายราช บรรเทาเนาะ ทำบุญเนาะทำบุญบ่ได้ใส่เพราะว่าบ่มีคนจับกล่อง ขากล่องบ่มีนะขากล่องก็บ่ได้ตั้งอีกอย่างหนึ่งผมก็บ่อยากไปนะครับถ้าเอิ้นชื่อเฮาผิดจังซี่ AI เพิ่นบ่นำได้ส่งนะครับเพราะว่า บ่นำส่งให้เฮาทราบเด้ คอมเมนต์แบบมีความสร้างสรรค์ เฮ็ดให้เพื่อนฮัก เฮ็ดให้เพื่อนอ่านและรู้เรื่อง แล้วเพื่อนจะได้ติดประโยค4ประโยคเนาะ ก็ถ้าฮักเพื่อนก็ไปเฮ็ดให้มันถูกเด้อพี่น้อง นะ ถ้าสวัสดีครับคุณปทุมอนุมัติทันทีนะครับเพราะว่าเฮาตรวจไปพร้อมกันกับเพิ่นนะครับ ถ้าบ่ตรวจล่ะ ถ้าเฮาส่งไปถุง เชื้อเห็ดเก่าไปเอาไปว่างไว้กับ <laughs> มันคอนเทนต์แล้ว เอามาผสมเป็นปุ๋ยก็เป็นคอนเทนต์หลายนะครับ เฮ็ดจังได๋เฮาจะเฮ็ดคลิป คลิปจะปังคลิปจะปังบ่ปังก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องป้องปายเปิดหน้าเปิดตาเด้อครับ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆบ้านนำผู้เพิ่นไปทำบุญ ใส่บาตรเนาะใส่บาตรเฮาก็บ่อยากไปถ่ายผมก็ไปผมก็จะไปเห็นนะไปเห็นแล้วผมก็ต้องนำติดตาม นำไปให้กำลังใจเพื่อนๆเฮา จะเฮ็ดแบบ ก็เลยบ่กล้า โดนๆ ไลฟ์เพื่อ กะหลายคืออายนะครับ นอกจากจะเฮาที่จับมือจับแน่นๆ บ่กล้าคีบอีกแล้วนะ คีบก็หลุดลงนะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนทุกท่าน เข้าออกนอกออกในได้ตลอดนะครับ ในโปรไฟล์ ก็ไปเยี่ยมไปยามนำนะ คะแนนผู้รับกะ เวลานาทีผู้รับกะได้หน่อยนะครับ ก็ได้หน่อย ก็นะ เฮ็ดไปได้ทุกอย่าง บ่ว่าการสร้างคอนเทนต์เฮ็ดได้ทุกอย่าง มื้อนั้นเข้าไปก็ไปเห็นคุณสุทัศน์เปลี่ยนที่นอนนะครับ ลางเทื่อกับป๋าก็ถืกด่างก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่ง โอ้ ถ่ายไปก็จะเอามือใดจับล่ะครับ มือจับตั้งมือซ่าไปก็เลยบ่อยากเฮ็ด ที่มื้อใดเพื่อนเขาดูย้อนหลังเห็นนั่นล่ะ นาทีจะพุ่ง พุ่ง พุ่ง พุ่งนะครับ ถ้ามาหน้าเพจมา